สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อันนี้คือปั๊มลม ปั๊มลมผลิตเองนะครับ ผลิตเองด้วยมือตัวเองเลย ไม่น่าเชื่อเราจะทำได้ ดู อ่า มีล้อครับ มีล้อออก มีล้อเห็นไหม ทำนี่ก็ทำน้ำยาแอร์เก่าๆที่เขาไม่ใช้แล้ว เพื่อนให้มาครับ เพราะว่าเพื่อนเป็นช่างแอร์ อันนี้ก็คอมเพรสเซอร์ ตู้เย็น ตู้เย็นเก่า เอามาใช้ ด่วน อัดลมเข้าถัง ตัดถังเนี่ยเอาไปใช้งาน นะครับ สามารถเอาไปใช้ได้ครับ เป็นลมมอเตอร์ไซค์รถยนต์ก็ได้ครับ เพราะว่า เวลาไอ้คอมเพรสเซอร์อัดเข้าถัง ถ้าถังเต็มแล้ว อันนี้มันจะตัดเองนะครับ มันจะตัดอัตโนมัติเลย ครับ เสียงมันจะเงียบมากครับท่านผู้ชม เงียบ ไม่มีเสียงดังเหมือนปั๊มลมครับปั๊มลมเสียงดังมาก อันนี้ไม่มีเสียงแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยครับ ไปไปเราไปเสียบไฟดูก่อน มีปลั๊กไฟนะครับ มีปลั๊กไฟนะครับท่านผู้ชมปลั๊กไฟ เปิดไฟแล้วนะเดี๋ยวอยากจะเสียบให้ดู อ๋อ เห็นไหมท่านผู้ชม เสียงทำงานเงียบมากเลยครับ เงียบเลยเห็นไหม อ่าพอพอพอปั๊มลมมันจะเต็มเดี๋ยวมันจะตัดเองอัตโนมัติ เราสามารถเอาไปใช้งาน พ่นสี เติมรถยางรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับ เสียงเงียบมากเลย ถ้ามีปั๊มลมมันเสียงมันจะดังกว่านี้นะท่านผู้ชม นี่เสียงเงียบมากเลยเนี่ย รอสักประมาณสี่ห้านาทีครับมันจะเต็ม ถ้าเต็มแล้วมันจะตัดเอง ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงเงียบมากเลยมันเสียงไม่รบกวนเสียงดังมันปั๊มลมทั่วไปครับ ความคิดสร้างสรรค์ให้เราสามารถมันคิดใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็เชื่อมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าไม่ใช่ช่างเชื่อมมืออาชีพนะครับ พอเชื่อมได้อยู่ อ้าวเต็มแล้วครับเต็มแล้ว เอาเอาปั๊มไม่หลวมเดี๋ยวมันเต็มปั๊มไม่หลวม เดี๋ยวเราฟังเสียง เต็มแล้วเดี๋ยวมันจะตัดเอง อ้าวเรียบร้อยเต็มแล้วครับเต็มแล้ว เต็มแล้วนะ เราจะเปิดวาล์วตรงนี้ดูเราสามารถไปใช้งานได้เลยเนี่ย อ่าเห็นไหม พอเราเปิดลมออกปั๊มก็ทำงานทันทีนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ว้าว อ่าปั๊มทำงานแล้วพอเราเปิดลมออกแล้ว อ่าลมไม่นานครับแป๊บเดียวก็เต็ม เสียงเงียบมากเลยท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความคิดสร้างสรรค์เราสามารถเอามาทำได้ เราไม่ต้องไปซื้อแพงๆครับ ผมอีกคนนึงชอบทดลองครับ ทดลองทำนู่นทำนี่ มันก็ทำได้นะท่านผู้ชม พออารมณ์เต็มแล้วจะตัดเองให้ เติมลมมอเตอร์ไซค์ได้เติมลมรถยนต์ได้ พ่นสีได้ อ่าตัดแล้วครับตัดแล้วตัดรอบสองแล้ว ถ้าเราไม่เอาไปเราไม่เอาไปใช้งานในคน คอมเพรสเซอร์จะไม่ทำงานครับ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ มีคลิปเวลานี้ก็ลาไปก่อนแค่นี้นะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ โอ้นี่ฝีมือผมเองนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อ ปั๊มลมเอามาจากกองขยะ ทำเองนะครับ มีล้อด้วยนะครับ ไม่มีมือจับ เราสามารถเลื่อนได้นะครับ